สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าขั้นตอนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่ง ท่านผู้ชมครับ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งที่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 3และในลำดับต่อไปก็เป็นอำนาจของวุฒิสภาที่จะพิจารณาเป็น3วาระเช่นกันนั้น มีความเป็นไปได้หรือทางเลือกที่จะออกมาเป็นหลายทาง ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กรณีที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์สวสรรหา และกลุ่มต่อต้านรัฐบาล เสนอให้นายกรัฐมนตรีหรือใครก็ได้ ถอนร่างพระราชบัญญัติออกมาเสียจากการพิจารณาของสภานั้น ตกมาถึงขั้นนี้แล้วทำไม่ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะโดยวิธีใด พูดง่ายๆคือมันเลยไปไกลกว่าที่จะทำเช่นนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นการเรียกร้องของแกนนำม็อบเป่านกหวีด ที่ประกาศบนเวทีปราศัย ที่ถนนราชดำเนินจึงเป็นเล่ห์กลทางการเมืองเสียมากกว่า 2. เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน ดังนั้น วุฒิสภาจึงมีเวลาที่จะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน ถ้าเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน วุฒิสภาต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน 30 วัน 3. ในการพิจารณาในวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการ ถ้าวุฒิสภามีการลงมติ ด้วยเสียงข้างมากรับหลักการ ก็ต้องตั้งคณะกรรมาธิการไปพิจารณาต่อในวาระที่ 2 แต่ถ้าวุฒิสภามีมติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ไม่เห็นด้วย กับร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว เท่ากับวุฒิสภามีมติยับยั้ง ร่างพระราชบัญญัตินั้นไว้ก่อน และเนื่องจากร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน ดังนั้น สภาผู้แทนราษฎรจะยกขึ้นพิจารณาใหม่ได้ก็ต่อเมื่อเวลาได้ล่วงพ้นไป180 วัน ซึ่งถ้าเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน สภาผู้แทนราษฎรจะยกขึ้นพิจารณาใหม่ได้ทันที ต่อจากนั้น ถ้าสภาผู้แทนราษฎรยืนยันร่างเดิมที่ส่งให้วุฒิสภา ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ให้นายกรัฐมนตรีนำร่างพระราชบัญญัตินั้นขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วัน เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 154 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 4. การพิจารณาของวุฒิสภา ในขั้นกรรมาธิการ และในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 ถ้าหากพิจารณาจบแล้ว วุฒิสภามีมติไม่ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในวาระที่ 3 ก็เท่ากับวุฒิสภามีมติยับยั้ง ซึ่งก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันกับกรณีตามข้อ 3 คือต้องรอไว้ก่อน 180 วัน สภาผู้แทนราษฎรจึงจะยกขึ้นพิจารณาใหม่ได้ ในกรณีที่วุฒิสภามีมติยับยั้งร่างพระราชบัญญัติไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นในวาระที่ 1 หรือวาระที่ 3 ซึ่งจะต้องรอไว้ก่อน 180 วันนั้น หลังจากครบ 180 วันแล้ว สภาผู้แทนราษฎรไม่ยกขึ้นพิจารณาใหม่ ร่างพระราชบัญญัติก็ยังคงค้างวาระอยู่อย่างนั้น ดังนั้น ถ้าสภาผู้แทนราษฎรต้องการให้ตกไป ก็ต้องยกขึ้นพิจารณาใหม่ แล้วมีมติยืนยันด้วยคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งเท่านั้น จึงจะตกไปอย่างเป็นการถาวร 5. ในกรณีที่วุฒิสภาพิจารณาจนจบวาระที่ 2 และวาระที่ 3 แล้ว มีมติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ให้แก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ให้ส่งร่างพระราชบัญญัติตามที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้น กลับไปยังสภาผู้แทนราษฎร ถ้าสภาผู้แทนราษฎรไม่ขัดข้อง และเห็นชอบด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมของวุฒิสภา ให้นายกรัฐมนตรี นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วัน เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 154 แต่ถ้าสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นชอบด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมของวุฒิสภา ให้แต่ละสภาตั้งบุคคล ซึ่งเป็นหรือไม่ได้เป็นสมาชิกของสภานั้น มีจำนวนเท่ากันตามจำนวนที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนด ประกอบกันเป็นคณะกรรมาธิการร่วมกันเพื่อพิจารณา เสร็จแล้วเสนอร่างของคณะกรรมาธิการร่วมกันดังกล่าวต่อสภาทั้งสอง ถ้าสภาทั้งสอง ต่างเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติที่คณะกรรมาธิการร่วมกันได้พิจารณาแล้ว ให้นายกรัฐมนตรี นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วัน เว้นเสียแต่ว่ามีผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 154 ถ้าสภาใดสภาหนึ่งไม่เห็นชอบด้วย ให้ยับยั้งร่างพระราชบัญญัตินั้นไว้ก่อน และต้องรอไว้ก่อนรอไว้180 วัน ต่อจากนั้นถ้าสภาผู้แทนราษฎรยกขึ้นพิจารณาใหม่ แล้วยืนยันตามร่างที่คณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาเสร็จแล้ว ด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วัน เว้นเสียแต่ว่า จะมีผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 154 แต่ถ้าสภาผู้แทนราษฎรยกขึ้นพิจารณาใหม่แล้ว มีมติ เห็นชอบด้วยคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่ง ร่างพระราชบัญญัตินั้น ก็เป็นอันตกไป ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าขั้นตอนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ